หา หาแต่แนวกินพี่น้อง มาตำข้าวปุ้นอีกนะบัดนี้
นั่นแนวแก้ส่วง กินผลไม้มันบ่ได้ส่วงเท่านั้นเด้
ตำข้าวปุ้น
อืม สาวลาวบ่าวอีสานก็
ขมแต่ว่า
ย้อน
อิหยังวะคือกินหยังก็ขมไปเบิดบ่
แสดงว่ายังมีอาการไข้อยู่ ปากมันดีได้กินขม แต่ว่าพริกจักหน่วยล่ะ
สี่ห้าหน่วย
เข้าในท้องบ่ค่อยหลายไปกินแล้วนอนเจ็บท้องเด้อ
ข้อยก็แบบ ข้อยก็กินนั่น กินสี่ห้าคำ
เออกินกับนมเนยนำ เข้ากัน
มาเด้อพี่น้อง โอ้โหเผ็ด
ที่แรกเพิ่นว่าสิกลับลาวอย่างนี้เพิ่นบ่สบายบัด เพิ่นบ่ได้กลับจ้อย
ถือเงินสด แต่ก็เคยคิดนะคะว่าการถือเงินสดเนี่ย
ให้พี่น้องมันถามเจ้าจะตอบเพิ่นยังอันนี้ เราถามหลายเที่ยหลายคลิปแล้วตอบแล้วเนี่ยล่ะ
ไม่พาน้องขิงมาด้วยล่ะคะ บ่าวเพชรสาวมนต้องแยกแยะ ต้องเสมอต้นเสมอปลายนะคะ น้องขิงจะได้อยู่ด้วยนานๆ
พาไปไส
พาไปแมคโคร
โอ้ยน้องคิงก็เฮ็ดธุระอยู่
น้องขิงแกอาบน้ำอยู่ชวนแล้ว แกบอกว่าแกจะอยู่บ้าน แกจะอาบน้ำจ้า ก็เลยบ่ได้ไปนำ
โอ้ เพิ่นคิดว่าเฮาเครียดให้หลานบ่หลานไปนำ โอ้ หลานบ่อยากไปหลานเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเขาอยู่เรือน ทำไมต้องโห่กันไปทุกอันทุกอย่างด้วยล่ะ มันก็มีว่าเฮาอยากไปนำกันหรือว่าเฮาอยากไปก็เฮามันก็แล้วแต่หลานเขาก็มีอิสระของเขาเนาะ เมื่อเรามันสิอยากไปนำตลอด
ชวนแล้วบอกว่าเฮาสิอยู่เฮือน เฮาสิอาบน้ำ สมนไปโลด
ซื้อขนมมาฝากเป็นพวงอยู่แสดงว่าบ่ได้เบิ่งคลิปบ่ ตอบพี่น้องนะพี่น้องถามเจ้าว่า ไหนเห็นพูดในคลิปวันนั้นว่าจะกลับลาวทำไมไม่เห็นกลับ
อ้าวไม่สบายเนาะ
อืม
กลับไม่กลับก็จะเป็นอะไรอ่ะ เออ
เพิ่นเห็นจะบอกในคลิปเด้แต่ว่า
ก็คนมันไข่เจ้าบ่เห็นบ่
เราก็ถามดีอยู่นะเราก็ถามว่าเห็นว่าจะกลับไม่เห็นกลับเนาะ
ตอนแรกว่าสิกลับแล้วมันไข่เลยไม่ได้กลับ ข่อยนะแยกแยะเรื่องส่วนตัวเรื่องหยังนะแยกแยะอยู่เด้อ
เราก็ได้คิดไปไงเนี่ยเราก็ได้คิดว่าสงสัยด่าหลาน แล้วก็โกรธแม่หลานไปเที่ยวด้วยก็ได้คิดไป
ไปเห็นยังบ่ได้ไปเที่ยวไปซื้อของ
ไปซื้อของบ่ได้ไปเที่ยว
อืม
เพราะปานนั้นลิลลี่บ่เคยไปแมคโครเทื่อ
เออถ้าว่าไปต่างจังหวัดบ่
เออเอาไปแท้
ไผสิไปปาร้านอยู่เฮือน
อันนี้ภาษาสิบโล
ซุมเจ้าหันต้องแยกแยะ คือกัน ต้องคือคำนึงตลอดว่าเออ มาอยู่น้ำเพิ่นเฮ็ดสิ่งใดเพิ่นให้เพิ่นก็ให้ คอยไปเป็นลูกจ้างเขา ขอสิเว้าให้ฟังเด้อ ตื่นตั้งแต่ตีสาม อืม ไปเป็นแม่บ้านกรุงเทพ เพื่อสิได้นอนห้าทุ่ม แต่ละมื้อ
อืม
ลุกขึ้นมาระดับแรกเปิดไฟห้องอยู่ลุ่ม เปิดไฟเปิดไฟกวาดเฮือนถูเฮือนดูดฝุ่น อืม ล้างห้องน้ำแต่ละห้องชั้นล่างได้นี่ ชั้นสองเนี่ยเจ้านายออกจากบ้านสิบเอ็ดโมงเขาลงมา สิบเอ็ดโมงขึ้นไปทำความสะอาด ตอนเช้าเพิ่นลงมากินข้าวเช้าแปดโมง แปดโมงครึ่งเพิ่นออกไปจากบ้าน สิบเอ็ดโมงขึ้นไปเฮ็ดอยู่เทิง ล้างห้องน้ำล้างห้องเปลี่ยนผ้าปูบอนเสร็จกระจก เสื้อผ้าที่เพิ่นใส่ในตะกร้าลงมาซักช่วงบ่าย ซักช่วงบ่ายตากแห้งเอามารีดตอนแลงมัน อืม เวียนวนอยู่ในนั้นน่ะเวียนอยู่จั่งซั้นน่ะ สี่โมงแลงรดต้นไม้ กวาดใบไม้เก็บขยะ
โอ้งานหมดมื้อคือกันเด้เนาะ
ก็คือทั้งวันน่ะ อยู่นำกันสองคน มานั่งเล่นมือถือเขาเบิ่งพอดีเขาไล่หนี อืม ซาดเอิ้นบ่คานอีกนะ อืม อยู่นำคนต้องว่องต้องไว
ห้ามอ้ำอึ้งห้ามขี้ตั๋ว
ตัวบ่ได้แล้วเพื่อนเขามีกล้องวงจร เห็นยังเขาเห็นเบิดนั่นแหละ
โอ้เพิ่นเบิ่งเราในกล้องวงจรตลอดอีก
อืม อยู่อยู่นำคนจีนน่ะดีแนวหนึ่ง ดีบ่อนเวลาอันเขาเจ้าจัดตรุษจีนน่ะเขาแจกซองแดงน่ะ
ดี
สับเสียเอาเงินน่ะ ซองผู้ละห้าร้อยผู้ละสองร้อยผู้ละพันผู้ละสองพันญาติพี่น้องเขามาเนาะเขารวม เขาเอิ้นหยังก็เขารวมญาติอะนะ
แปะ แปะ แปะเอียบ่
เออ สมัยตะกี้เขายังได้เจ็ดแปดพันพุ่นน่ะ ได้ก็เงินเดือนอีก อิสระอยู่ดีแนวหนึ่ง เวลาเขาอยากเฮ็ดกินหยังเขาก็เฮ็ดกินเขาก็ไปตลาดมา มาใส่ตู้เย็นเขาไว้ต่างหากตู้เย็นคนใช้ต่างหากได้ตู้เย็นเจ้านายต่างหากได้พี่น้อง เพื่อจะได้กินข้าวเที่ยง บ่ได้กินดอกข้าวเช้านะ อายุจักปีเองสิบห้าสิบหกปี เงินเดือนสี่พันห้า งานบ้าน เฮ็ดแก้วแตกเขาก็หักเงินเฮ็ดจานแตกเขาก็หักเงิน
แต่ตัวเนาะ เป็นว่ามันอะไร
ของใส่ของใส่ก็ซื้อเองเขาสิซื้อให้ เขาก็มีแต่บันนอนนั่นแหละให้เฮา
อืม
แนวอยากแนวกินอยากกินแซ่บแต่บ่ได้กินดอก นอกจากของเหลือเขาเขาให้เฮาเฮาอยากเฮาอยากกินแซ่บเฮาก็
เนาะ
ไปซื้อมาเฮ็ดกินเอง
อืม
อืม หมู่เฮือนเขาอยู่นะเจ้านายหมู่เฮือนเขาอยู่นะเราบ่ค่อยอยู่เฮือนแม่นหยังดอกเราไปเฮ็ดงาน ไปเบิดเฮือน เฮือนนี่เราบ่ค่อยเฮ็ดกับข้าวเรื่องของเรื่องอะ ตื่นเช้ามาเขาก็กินไข่ดาวกินแซนด์วิช ไส้กรอกแล้วก็แล้ว เขากินแบบฝรั่ง อืม
อืม
เขาสิมีไส้กรอกมีไข่ดาว อาหารเช้าเขาเจ้า
อืม มาไม่เอาใหม่คือ ปิดประตูครับไปเนาะ อืม
พอพอพอพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับซีเดล่าไปก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ